สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว งานน้อยเงินงาม ราศีเมถุน เปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากใครไม่เห็นปุ่มขอบคุณ มันจะมีปุ่มจุดสามจุดอยู่ทางด้านขวาก็สามารถกดจุดสามจุดนั้นก่อน แล้วก็จะเห็นปุ่มขอบคุณอยู่ด้านในนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจสนับสนุนช่องก็สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ได้ค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ การงานดี มีลูกค้าตลอด รายได้ก็ดี ทำอะไรได้เงินได้ทองมาเรื่อยๆ หลายงาน ทำงานน้อยแต่ได้ผลตอบแทนสูง ได้งานเพราะฝีมือ ขยันใส่ใจและรับผิดชอบ ทำผลงานได้ดี จะมีคนมาเสนองานให้ มีการปรับตำแหน่งขึ้น ก้าวหน้า มีคนสนับสนุนเครดิตดี ระวังการรับงานจนเกินกำลัง อาจถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องงานได้ มีสติเข้าไว้ คนหางานก็จะได้งาน ส่งโปรไฟล์ไปจะได้เจอสิ่งที่มองหานะคะ การเงินแข็งแรงขึ้น หาเงินได้ดี มีรายได้และกำไรสูง เงินก้อนใหญ่ของสูงค่า ได้เงินจากความสามารถ เข้มแข็งเหน็ดเหนื่อยของตัวคุณเอง ได้เงินจากเสน่หา แต่ก็ใช้เงินเก่ง มีรายจ่ายสูงกับของหรู รสนิยมสูง หรือการลงทุนที่สูงค่า เงินที่รอคอยจะได้มา ปัญหาทางการเงินจะได้รับการแก้ไขนะคะ สำหรับใครที่โสดอยู่ค่ะ จะมีรักเข้ามา มีให้เลือกเข้ามา เพราะฉะนั้นก็ให้หมั่นพบปะผู้คนใกล้เคียง เพื่อเป็นการขยายโอกาสจะได้พบรัก ใครเพิ่งอกหักอาจเข็ดความรัก ก็ให้คบเป็นเพื่อนกันไปก่อน รักจะมาแนวนุ่มหวาน ใครมีคู่แล้วให้หมั่นดูแลกันและกัน ทำดีตอบกลับสิ่งดีๆที่คู่ทำให้ ช่วงนี้มีบรรยากาศรักที่ดีๆ ให้รีบรับความสุขเข้าไว้ ไม่ควรใช้อารมณ์แล้วความรักจะดีค่ะ สุขภาพแข็งแรง ให้ใส่ใจดูแลระบบน้ำ เลือด ฮอร์โมน น้ำหนัก อารมณ์ และการทำสมาธินะคะ ขอเตือนข้อควรระวังนิดนึงค่ะ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตโดยเด็ดขาด ความเสี่ยงจะเกิดเหตุพลิกผันอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการเดินทางไกลและกลางคืนนะคะ มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงค่ะ เสริมดวงชะตาเพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยและสุขภาพแข็งแรง แนะนำให้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ และถือศีลกินเจหรือมังสวิรัติทุกวันพระก็จะเป็นการดีนะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ